ละครสั้นเรื่อง อากาศมันร้อน ต้องเล่นน้ำซะหน่อยและ จะเป็นอย่างไรแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย คุณแม่คะ หนูได้ยินมาว่า เหมือนมีสวนน้ำมาเปิดใหม่ค่ะ หนูขอไปเล่นหน่อยได้ไหมคะ ได้เลยจ้ะลูก ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะจ๊ะ ค่ะคุณแม่ โอเค เดี๋ยวใส่ชุดว่ายน้ำสีม่วงก่อนดีกว่า คุณแม่คะ คุณแม่ มาแล้วค่ะ มาแล้วเหรอจ๊ะลูก ใช่แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปที่สวนน้ำกันดีกว่าจ้ะ ค่ะคุณแม่ เอ๊ะแต่ว่าคุณแม่คะ หนูว่าเดินไปมันง่ายกว่านะคะ วิ่งไปก็ได้เลยค่ะ นี่ลูก เดี๋ยวแม่จะไปร้านมินิมาร์ทด้วย อ้าว ค่ะแม่ก็ได้ค่ะ จ้ะลูก มาถึงร้านมินิมาร์ทและพี่จินตเลตคะ เอาน้ำโคลาสองกระป๋องค่ะ เสร็จแล้วก็ข้าวกล่องสองค่ะ นี่จ้า ขอบคุณจ้า ค่ะพี่ มาจ้ะลูกเดี๋ยวเรารีบไปสวนน้ำกันดีกว่า โอ้ย นี่ ดูตาม้าตาเรือหน่อยสิคะ ค่ะพี่ โอ้โห ได้เกิดอุบัติเหตุเข้า โอเค แม่คะ คุณแม่ไม่เล่นน้ำหรอคะเนี่ย ไม่จ้ะ ตอนนี้แม่รู้สึกว่าแม่อยากแค่มานั่งชมวิว มานั่งรับแสงรับลม แต่ไม่เอารับแสงนะ นั่งแค่รับลมธรรมดา โอ้โห ส่วนน้ำเนี่ย ทำไมน้ำมันแบบ อืม ลูกเล่นรออยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะไปนั่งอยู่ตรงนั้นนะ โอเค เดี๋ยวมานั่งรับลมวิวทิวทัศน์ดีกว่า โอ้โห ลาลาลาเล่นอะไรดีนะ โอ้โห สวนน้ำแบบกว้างใหญ่มากเลยอะ ดูสิ มีม้าลื่นด้วย โอ้ my god เอ แล้วฉันวิ่งขึ้นมาตรงนั้นทำไมล่ะเนี่ย ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี โอเค อืม ทำไมรู้สึกว่าน่าเบื่อจังเลย ไม่มีเพื่อนเล่น โอ้ย น่าเบื่อ แต่ก็ช่างมันเถอะ ถ้ามีคนเล่นเยอะ เดี๋ยวเราก็จะไม่ได้เล่นน่ะ ลื่นลงไปเลยนะ อาจุยอุ๊ยตายกล้วยทอด ลงไปไม่ได้ไม่เป็นไรอาจเราจะตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่า อืมเดี๋ยวมาเล่นตรงนี้ดีกว่าตรงนี้โคตรสูงเลยน่าเล่นมาก อากาศร้อนแบบนี้เล่นน้ำให้มันสบายไปเลย เอิมแต่ว่ามันไม่ลื่นงั้นฉันลื่นเองโอเค ลื่นมากเลยอ่ะประชดนะอืมเย็นเย็นแต่รู้สึกว่าสระมันน่ะเตี้ยเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเราสูง อืมน่าไม่ใช่หรอมั้ง เดี๋ยวไปเล่นในบ่อตรงนั้นดีกว่ายูฮู ก็ขอจบกันไปเป็นเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะไปก่อนค่ะเพื่อนๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย